ภูมิใจของคนแปดริ้วนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับ
ทิติมาฉายแสง สมาชิกผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทย
ก็คือเป็นคำที่มีความหมายว่า แทนที่ประเทศต่างๆจะมุ่งใช้กำลัง ความเข้มแข็งของประเทศ ไปทำให้ประเทศอื่น ทำตาม หรือยอมตาม เขาก็ใช้มาพูดเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ แห่งชาติ ฉะเชิงเทราท่านผู้มีเกียรติ ที่เคารพทุกท่าน ผม
ทุกท่านคะในค่ำคืนนี้จะเห็นว่าเรามีทั้งท่านอาจารย์ค่ะและน้องๆนะคะนักศึกษาจาก
การแสดงแบบผ้าพื้นถิ่นจังหวัดฉะเชิงเทรานำเสนอด้วยแรงบันดาลใจจากยุคสมัยทางประวัติศาสตร์แห่งลุ่มแม่น้ำบางปะกงในชื่อชุดอัตลักษณ์อาภรณ์ศิลป์ภูษาพื้นถิ่นฉะเชิง
เริ่มด้วยอาหารไทยรสชาติจัดจ้านเมนูปลากระพงซาวน้ำจากร้านบ้านนายพิม โดยการนำปลากระพงมานำเสนอในรูปแบบใหม่ซึ่งได้ไอเดียมาจากขนมจีนซาวน้ำเสิร์ฟคู่กับสีสันน้ำดอกไม้ซึ่งเป็นยำมะม่วงน้ำดอกไม้ที่รสชาติเปรี้ยวหวานลงตัวเพิ่มความสดชื่นค่ะ กุ้งซอสมะขามโดยนำกุ้งแม่น้ำบางปะกงของขึ้นชื่อจังหวัดฉะเชิงเทรามาเป็นวัตถุดิบหลักในจานนี้ จากร้านวิลิศมาหราค่ะ
จะเสิร์ฟเป็นเมนูสลัดจากฟาร์มค่ะ ผักสลัดสดจากกรีนวิวฟาร์ม เสิร์ฟพร้อมเครื่องเคียงหลากหลายอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นซอลซ่ามะเขือเทศ butternut ย่าง ซุป butternut ซอสเพสโต้ homemade กุ้งย่างซอสมะม่วงซีฟู้ดค่ะ และจะมีเป็นชุดขนมปังเกลือที่มาจากร้านโกนี่คาเฟ่ค่ะ ออบ๊อบปลาแห้งค่ะ มาจากความตั้งใจของจิมมี่ฟาร์มค่ะ โดยการนำเอาปลาแห้งที่เป็นจุดเด่นจุดอัตลักษณ์ของแปดริ้วมาทำเป็นปลาช่อนปลาแห้งค่ะ ทานคู่กับเมลอนจากสวนปาล์มฟาร์มนกค่ะ ซึ่งเป็นเมลอนสายพันธุ์ญี่ปุ่นที่มีความหวานหอม แล้วก็โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์มากๆค่ะ
สร้างสรรค์ขึ้นจากผ้าสบายสีแดงที่เป็นเอกลักษณ์วัฒนธรรมอีสานแบบลวดลายและส่งออกไปสั่งพิมพ์ที่อินเดียชนิดและลวดลาย
ไปเชิญชวน โน้มน้าวจูงใจ ให้ประเทศ
ทุกท่านมองกล้องจากด้านล่างก่อนนะคะ ถ้าเรียบร้อยแล้วขออนุญาตให้พี่ๆสื่อมวลชนทำสัญลักษณ์ค่ะว่าเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อให้ด้านบนเวทีได้ถ่ายภาพต่อ